คล้ายๆแบบว่าเป็นมือนิ้วจับไว้พี่ๆดูดิ
เออเหมือนมือนิ้วคนเลย
ดูดิสองข้างอะดูดิ
สยอง
ให้มันวางแล้วก็นอนทุกคนนะ
อืมเหมือน
เหมือนที่นอนเก่า ที่ได้เห็นนะ ว่ามันลึกแค่ไหนโอ้โห นี่คือสามารถมุดไปได้สบายๆทุกคนนะ แต่ผมไม่อยากเข้าไปลึกเพราะว่าผมกลัวไปมีสัตว์อาจจะ มาทำ เรียกว่าอะไรช่วงที่หมดฝนน่ะมาทำที่พักเล็กๆไว้นี่นะ
อืม
ทำที่พักเอาไว้นอนพักผ่อนที่ได้พี่ๆมีการเขย่าดูดิ
เคลื่อนไหว
ดูดิงงไหมพี่ดูตึงตึงตึงไม่มีลมนะ
เฮ้ย เฮ้ยใครวะ เฮ้ยคุ้นคุ้นฮะ
เจ้าไข่นั่นแหละนี่มัน
เดี๋ยว
ไข่มาแล้ว
ก็
มีคนแล้ว
เขาบอกว่าเขาจะไปแล้วนะเขาพูดภาษากะเหรี่ยง
จะไปไหนอ่ะ
ดูดูแลกันดีๆนะก็ฝากดูแลคนที่อยู่ใกล้ๆด้วยอย่างเงี้ย ฝากช่วยเหลือคนอื่นด้วยพูดอย่างเงี้ย
คืออะไรอ่ะ สวัสดีครับผม
สวัสดีครับ
สวัสดีพี่พี่ เอฟ ซี ลุงป้านาอาที่น่ารักทุกๆท่านนะครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง
พี่แฝดพาไปเรื่อยครับผม
พี่ๆครับวันนี้ผมกับใจ จะย้อนรอยหรือว่าย้อนมาก่อนที่อดีตเราเคยมาที่นะ
อืม
ผมกับใหญ่จะ มาดูที่ยายถุงดำซึ่ง พี่ๆหลายคนอาจจะรู้จักหรือว่ายังไม่รู้จักก็ก็มีทุกคนนะ
คุ้นเคย อืม
ก็สามารถย้อนกลับไปดูคลิปพี่แฝดได้ที่เมื่อก่อนเราเจอยายถุงดำมาอาศัยอยู่ตรง
อืม
อ่าเขาเรียกว่า
ใต้เพิงหิน
ใต้หินที่มีช่องที่ลึกลึกเข้าไปลึกเลยนะ
ใช่แล้วก็ถ้าเป็นช่วงหน้าฝนหรือว่าช่วงน้ำหลากเนี่ยจะมีน้ำไหลผ่านตรงนั้นเลย
ใช่ไม่สามารถอยู่ได้
ถ้าเป็นใช่ไม่สามารถอยู่ได้ถ้าเป็นช่วงหน้าฝนนะ
แต่ตอนนี้น้ำหมดแล้วพี่ๆแล้วก็ต้องบอกว่ายายถุงดำเขาก็ไม่อยู่แล้ว
เสียไปแล้วอืม
เสียไปปีที่แล้วทุกคนนะเสียไปได้ปีนึงแล้วทุกคนนะซึ่งผมกับใหญ่เนี่ยจะกลับมาดูว่าจุดนั้นน่ะยังมีใครมา
อืม
อาศัยหรือว่ามากบดานหรือเปล่า
ใช่เพราะว่าตรงนั้นคือช่วง <coughs> หมดฝนละตอนนี้ไม่มีน้ำไหลผ่านแล้วคิดว่างั้นนะเพราะว่าเสียงน้ำไม่มีละน้ำมันจะแห้งหมดแล้วทุกคนนะ
แต่ว่าถ้าน้ำแห้งอะมันสามารถเข้าไปอยู่ได้เข้าไปอาศัยได้หลบแดดหลบฝนได้ต้องบอกว่าในป่าเนี่ยมันมี
อืม
คนเร่ร่อนเยอะแล้วก็คนที่แบบว่าไร้บ้านก็มีทุกคนนะมาแอบกบดานตาม
อืม
ซอกหินต่างๆใต้หน้าผาใต้เพิงไม้ต่างๆเนี่ย
ใช่ มันมีทั้งคนดีและไม่ดีนะ
เยอะ ใช่เราก็ดูว่าถ้าเป็นคนดี
อืม
เราจะช่วยเหลือแต่ถ้าไม่ดีเราต้องไล่ออกแล้วก็
ใช่
กลัวเป็นภัยต่อคนอื่นด้วยโอเคพี่ๆเดี๋ยวขอกำลังใจจากพี่ๆคนละหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์พวกเราด้วยแล้วก็ฝากติดตามเพจ Facebook YouTube พี่แฝด วี สอง ให้เราสองคนด้วยนะครับผมเพื่อเป็นการ support อีกหนึ่งช่องทางนะครับผมไปทุกคน เดินทางไปที่ทุ่งดำกันทุกคนนะ
Let's go
โอเคครับทุกคน
โอ้ไม่ประมาณนั้น ทางเปลี่ยนไปเยอะเลย
ใช่
ทางก็รกมากด้วยตอนนี้
ตอนนี้ผมกับยายก็กำลังหาทางไปทุกคนนะเพราะว่ามันเริ่ม
ต้องแหวกทาง
มันเริ่มไม่ค่อยเหมือนเดิมแล้วทุกคนนะ
ใช่ไม่ไม่ใช่คือไม่เหมือนเดิมเลย
อืม อุ้ยต้นไม้อะไรยายมันมือคนเลยว่ะยาย
อ่า
ดูดิพี่พี่
ต้นอะไรวะ
มันมีคล้ายๆแบบว่าเป็นมือนิ้วจับไว้พี่พี่ดูดิ
เออเหมือนมือนิ้วคนเลย
ดูดิสองข้างอะดูดิ
สยอง
โอ้ยน่ากลัวขนลุกเลยครับอยู่ใกล้
นี่คือจินตนาการเราทุกคนเป็นไปได้จริงหรือเปล่า
ๆคือผมแบบแรกผมหันมาผมคิดว่ามันมือคนพี่พี่ดูดิ สองอันเนี้ยดูดิเจอไหม
จริง เหมือนที่กำลังทำเนี่ยเลยไง เราจับเนี่ย
เออกำลังเกาะไว้อยู่อ่ะกำลังเกาะอยู่พี่ดูดิ
แล้วมันมีหลายแฉกหลายนิ้วเลย
โอ้แล้วแบบเราหันมาสะดุ้งกันถ้ากลางคืนผมตกใจแน่พี่พี่
ใช่แล้วใครตกต้นไม้แย่นะ
โอเค ไป ก็ถือว่าเป็นเรื่องที่แปลกของธรรมชาติทุกคนนะ
ใช่เนี่ยคือสิ่งที่เราตื่นเต้นเราเจอใหม่ๆเนี่ย
อืม
อันนี้ ผมมีอะไรมีเฉยเลย
เออ
ใต้ต้นไม้
เฮ้ยที่นอนใครวะ
ที่นอนเหรอ
มันเป็นที่นอนเก่าเลยยาย เออ
นี่ทางผ่านที่จะไปถึงยายเห็นดำมั้งทางนี้ เอาไม้มันเรียงกันนอนเลย
มันมีไม้มันวางแล้วก็นอนทุกคนนะ
อืมไม่จริง
เหมือนที่นอนเก่า
มันเรียงเรียงเพื่อนอนชั่วคราว
ใช่เรียงเพื่อนนอนนะทุกคนนะ
ตัวน่าจะหลายวันละดูทรงนะ
เออ
แล้วลงต้องลงตามร่องน้ำไม่หาตามหลัก
ตรงนี้แหละตรงนี้แหละ
อากาศเย็นว่ะ ที่ชา
ทุกคนครับต้องบอกว่า <laughs> เช้านี้อากาศก็ประมาณสิบเก้า สิบแปดองศาพี่ก็ถือว่าเย็นทุกคนนะ
เฮ้ยมีการก่อไฟนี่ว่า
นะชัดเลยทุกคนมีการก่อไฟตั้งแคมป์ที่นี่พี่ๆดูดิ
ใช่
แล้วก็มีขวดน้ำด้วย
กวงยังลงยากหาที่ลงข้างหน้าก่อนเลยตรงนี้ลกว่ะ ตรงนี้เลย ลงอยู่นะลงได้อยู่
เนี่ยร่องเนี้ย เมื่อก่อนตอนที่ช่วงหน้าอ่าเขาเรียกว่าหน้าแล้งอ่ะไฟไหม้อ่ะมันมันโล่งนะ
ทางรถเยอะ อืม
แต่พอช่วงนี้ก็มันเริ่มรกแล้วอ่ะ
มันจะหมดฝนไม่นานด้วย
อืม อืมพอลงได้อยู่นะ
ก็คือตรงที่ที่ยายถุงดำอยู่อ่ะถ้าดูจากทิวทัศน์แล้วมันก็โอเคนะ
อืม
ที่เราไปเจอมาคือมีเพิงหินอยู่ใต้เพิงหินแล้วก็ตรงนั้นสามารถตั้งแคมป์ได้นะ
ได้เลย
นอนได้สบายถ้าฝนไม่ตกนะ
ไปดูกัน เราภาวนาอยากให้เจอเฮ้ยเสียงอะไรอ่ะ
ที่ใครยิงอาวุธอะ เนี่ย
เฮ้ยต่อเนื่องเลยเหรอ
ตอนตอนเรื่องเนี่ย
ต่อเนื่องเลยพี่พี่
จริงๆแล้วมันก็คง
ลั่นเลยพี่พี่ลั่นป่าเลยอะ เงียบไปแล้ว
เล็กเล็กจะได้น้ำเลย ลองเดินตามร่องน้ำไป
ใช่ใช่ถ้าเจอร่องน้ำเดินตามร่องน้ำไป
ว้าว โอ้
โอ้
น้ำเพียว
มันจะล้มก็ไม่ล้มอยู่ดีพี่พี่ดูดิ
โอ้มันถือว่ามันกันไรชีวิตนะ
ใช่มันพิงต้นนั้นไว้อยู่
ไม่อยากจะอยู่ต่อไป
ล้มไปยาวมาก
ไม่อยากจะพังทลายตอนนี้
โอเคตอนนี้ผมกับยายเจอร่องน้ำแล้ว กำลังเดินตามร่องน้ำขึ้นไป เดี๋ยวมีมีเวลาเดี๋ยวผมก็อยากจะเดินทางขึ้นไปที่ จุดที่ผมเคยนอนขวางน้ำก่อนนะนอนตรงเถาวัลย์ขวางน้ำแล้วก็เจอหญิงสาวกะเหรี่ยง
อ๋องั้นเหรอ
ผมกลับมาเจอในคลิปพี่ๆตอนผมนอนผมไม่รู้ตัวแต่ว่าเจอในคลิปว่าเขามามันก็มา
จุ่ม
มาจุ๊บมาหอมแก้มพี่ๆผมโดยที่ผมไม่รู้ตัวพี่ๆ
แก้ม โรคจิตตัวอะไร
ฮะ
เป็นผีโรคจิตหรือเปล่าวะ
ไม่รู้เหมือนกันแต่เป็นชุดกะเหรี่ยงพี่ๆดูแบบขนลุกเลยอะ
ผีหรือว่าคน
คืออยู่ๆก็ง่วงแล้วก็หลับไปเหมือนเป็นวิญญาณหรือเปล่า <coughs> ก็มีพี เอฟ ซี คอมเมนต์มาเยอะว่าโชคดีนะที่เป็น อ่าภรรยาในอดีตชาติ ผมคิดเลยว่าเออถ้ามัน ทำไมเขาต้องตามมาตลอดทุกคนนะผมก็ไม่รู้เหมือนกัน ตามไม่หยุดเลย
ไปถึงแล้วไปถึงแล้วปะ
ไปได้ปะ
ลกขึ้นเยอะทุกคนบอกเลย
อืมแต่พอไปได้ใช่ไหม
อืม
<coughs> ต้องบอกว่ายายถุงดำเนี่ยเป็นภรรยาของ ไอ้หมอผีสมิงไว้พี่นะ
อืม
ซึ่งเขา หนีไอ้หมอผีสมิง เพราะว่า มันทำชั่ว แล้วมันก็โหดเหี้ยม ทุบตียายถุงดำฮะ
ที่ไหนมาก็บอกเขาอยู่โดยความรู้ตัว
พี่ๆตอนนี้ผมก็อยากมาถึงละ ตรงนี้มืดครึ้มมากทุกคน
พี่เจอใคร มันมืดจังวะ ไม่เคยใคร มันโคตรเจอ
ทุกคน ตอนนี้เรามาถึงแล้วโอ้ยน้ำ ตอนน้ำขังเป็นบ่อนี่ว่ะ
ใช่ หมดเลยแกตรงเนี้ย
ใช่
ไม่เอาไฟฉายปะ
ไม่เอามาลืม ใช้แฟลชโทรศัพท์ได้ปะ
ไม่ ไม่ทำไมมืดขนาดนี้ข้างใน
ตอนนี้ผมก็อยากมาถึงแล้ว
โอ้ดูความลึกดิ นี่ช่วงมีน้ำอยู่วันนี้เดี๋ยววะช่วงเรา
ใช่ ลึกมากเลยนะ
โอ้น้าอกอุ้ย
น้ำลึกนะตอนน้ำขังใช่
เกือบถึงคอนะ ลึกนี่บ่อเนี้ย
ใช่
แล้วข้างในนี้มันก็คงอยู่ไม่ได้แน่ถ้าถ้าน้ำมา ตรงนี้เป็นช่องที่เข้าไปทุกคนไม่รู้เป็นเป็นโพรงเข้าไปข้างในหรือเปล่านะ
อืม
ผมไม่กล้าเสี่ยงผมไม่กล้าเข้าไปสุ่มสี่สุ่มห้าเผื่อมีงูหรือว่าอะไรเงี้ยฉกเข้ามาจบเลย
ใช่
เนี่ยทุกคนนี่คือเรา เราย้อนรอยมาที่ที่นี่ที่เราเคยมาเจอยายถุงดำ
ใช่
อาศัยตรงนี้ เราเจอแกถุงถือถุงดำที่เป็นถุงของแกห่วงของรักของห่วงแกมาก
ไม่รู้ว่าเขา ไล่เก็บขยะหรือเปล่าหรือเป็นถุงที่เก็บของที่เขารัก
ใช่
หรือเปล่า
สุดท้ายก็หายไปหมดทุกอย่าง
อืม
แล้วสุดท้ายยายถุงดำก็ไม่รอด แต่ไม่ว่าตายเพราะอะไร
หืม
ตายเพราะอะไร
ตายเพราะสามีไหมเหรอ
ใช่ไหมสุดท้ายไอ้
เออ
ไอ้
สามีอ่ะ
หมอพีสมิงก็เป็นพวกแกก็การปิดชีพไปเองใช่ป่ะ
อืม
เหมือนแขนบางทีแกพยายามขัดขวางแล้วหนีออกมาจากตัวไอ้ของมันอะ นั่งพักก่อนนะ
อ่ะเดี๋ยวไปนั่งฟังนี้ก่อนทุกคนนะ ซึ่งผมพาพี่ๆกลับมาดูที่เก่ายายทงน้ำต้องบอกว่าช่วงที่น้ำขึ้นเนี่ย น้ำเยอะมากพี่พี่คือท่วมประมาณหน้าอกอ่ะอยู่เนี่ย
จะบอกว่าตรงนี้เราเคยเจอไอ้หมอผี พม่าหมอผีอะไรสักอย่างชุดน้ำตาลเหรอมาทำพิธีที่เนี่ย
ใช่ อืม อืมอืม
เนี่ยมันจะเอาวิญญาณอะไรสักอย่างที่นี่
อืม
ซึ่งตอนนั้นยุคยายคงดำมันไม่อยู่แล้ว
อืม
โอเค เออนั่งพักแล้วก็จะดู ตรงนี้ว่ามีอะไรผิดปกติไหมแล้วก็ไม่รู้ว่าตอนเนี้ยยายทองดำแกไปเกิดหรือยังนะ
ใช่
ผมไม่รู้นะวิญญาณแกอาจจะวนเวียนที่นี่ก็ได้
น่าจะน่าจะนั่น ใช่อันนี้ก็ไม่แน่ใจเหมือนกัน
ก็เป็นไปได้ เพราะว่าอย่างที่บอกนะทุกคน ยายถุงดำก็เอาตรงก็เคยทำบาปกรรมนะ ที่เคย ร่วมมือเคยช่วยเหลือไอ้หมอพีสมิงอะที่เคยทำแบบของไม่ดีแต่ว่าแกคิดได้ไง
อืม อืม
แกสงสารคนหรือเปล่าแกถึงออกมาจากไอ้หมอพีสมิงแล้วก็แยกตัวออกมาอยู่เอง นะ
โอเคทุกคนเดี๋ยวผมจะตั้งกล้องแล้วก็จุดไฟไล่ยุงก่อนตรงนี้ไป
อืม
โอเคพี่เดี๋ยวผมจะลอง
ระวังระวังนะระวังงูนะไม่กลัวกลัวงูอะ
เอากล้องเข้าไปดูข้างในพี่พี่ได้เห็นนะ ว่ามันลึกแค่ไหนโอ้โห นี่คือสามารถมุดไปได้สบายๆทุกคนนะ แต่ผมไม่อยากเข้าไปลึกเพราะว่าผมกลัวไปมีสัตว์มีพิษซ่อนอยู่อาศัยอยู่พี่นะ ซึ่งข้างในเนี่ยมันกว้างมากเป็นโถงกว้างมากพี่พี่ โอ้โหเข้าไปมุดนอนได้เลยพี่นะ ซึ่งผมคิดว่าถ้าใครเข้ามา พักหรือทำที่พักเนี้ยทำได้สบายๆเลยใช่เราก็น่าทำที่พักเหมือนกันนะ
อืม
ทำไม้ปูเข้าไปนะ
แต่ว่าต้องดูกันฝนยังไม่ชัวร์ว่าฝนจะหยุดเมื่อไหร่นะทุกคนเพราะว่าตอนนี้ก็ดูยังเมฆยังมีฟ้าครึมๆแล้ว
นะ อืมเพราะถ้าเราเลี้ยงไม้ไผ่ใช่ป่ะ
อืม
เลี้ยงไม้ไผ่ เหมือนเดิมอะเราก็เลี้ยง แล้วก็หลังคาไม่ต้องทำอีกแล้ว
ก็ยิ่งทึบกันไปยุงอะไรมันเยอะข้างใน
อืม เอาไปไม้มาวางก็ได้นะ
ใช่เดี๋ยวนั่งพักกันแป๊บนึงแล้วค่อยว่ากันจะเอาไงต่อเพราะว่า
อืม
อย่างที่บอกให้ทุกคน
โอเคทุกคนเดี๋ยวผมก็อยากจะ เริ่มหาฟืนมาก่อไฟทุกคนนะเพราะว่าอากาศเย็นมากในป่าเนี่ย
อืม
มันเย็นบูบๆไปพี่นะเย็นเยือกๆอ่ะ เดี๋ยว ใช่เสียงดังอีกแล้ว
เสียงอะไรปั้งปั้งปั้งอะไรกันยิงรัวรัวเลยนะ
เออ
ไม่ได้คิดไปเองนะเสียงจริง เดี๋ยวจะหาฟืนก่อไฟกันไหมล่ะ
โอเค
อย่าไปสนใจยิ่งเราเอามาคิดมันยิ่งทำให้เรา
อ่ะรับ
คิดมากแป๊บนึง อ่ะมา แล้วก็ไฟพักพักนึงก่อนเพราะว่า เอาตรงนะ ถามว่าที่นี่เอาโอเคไหมดีไหมก็ดีนะทุกคนนะเราก็คิดว่าตรงนี้เป็นจุดที่เหมาะสมจุดหนึ่งนะที่เราสามารถพักผ่อนได้สบายๆแล้วก็ มันเป็นจุดที่ ดูปลอดภัยพอสมควรก็ไม่ปลอดภัยมากเท่าไหร่แต่ว่าผมว่าในการตั้งแคมป์ปิ้งย่างเนี่ยผมว่าเหมาะเหมือนกันนะ ดีเลยอะ ผมมีพกเป็น อะไรนะ ข้าวเหนียวข้าวเหนียวไก่ไก่ปิ้งไก่ทอดมา เดี๋ยวถ้าไงอาจจะนั่งกินตรงนี้ให้พี่ เอฟ ซี เห็นบรรยากาศตอนที่เรานั่งกินของในป่ากันทุกคน
แมงมุมเยอะมากเกาะหัวเกาะตัวหมดแล้ว ก็ถือว่า <coughs> เรามาดูทำเลไว้ที่อาจจะ มาทำ เรียกว่าช่วงที่หมดฝนเนี่ยมาทำที่พักเล็กๆไว้นี่นะ
อืม
ทำที่พักเอาไว้นอนพักผ่อนที่ได้พี่
อืมพอละ อืม รอไฟติดอย่างเดียวพอทุกคนตอนนี้ นั่งชิวๆไปก่อนนะครับ
เถาวัลย์เนี่ยเยอะขึ้นนะเมื่อก่อนน้อยกว่านี้นะ เถาวัลย์เยอะขึ้นมาก ก็ พูดถึงก็คิดถึงยายถุงดำนะที่ตอนที่อยู่กับเราก็ช่วยเหลือนะ ช่วยเหลือให้เขา
เราของมาให้แกกิน
มีของกิน
ของใช้มาให้แก
ใช่ น้องตั้มก็เคยมาหานะน้องตั้มนะ
สงสารแกนะแกไม่อยากเป็นอย่างนั้นหรอกจริงๆแกไม่อยากทำอยู่อย่างนั้นเลย
อืม
แต่แกจำเป็นต้องทำเพราะว่า แกสังเกตแกแกแกไม่อยากให้เราเดือดร้อนนะพยายามแกพยายามไล่เราออกไปเพื่อไม่ให้เรามีส่วนเกี่ยวข้องกับเรื่องนี้ไง
ใช่
เพื่อไม่ให้ไอ้หมอผีสมิงอ่ะมันมาจัดการพวกเราด้วยแต่เราพยายามเข้าหาแกเพื่อช่วยเหลือแก
อืม
แต่แกพยายามตีตัวออกห่างแล้วก็พยายามไล่เราออกไปแต่เราดื้อไง แต่ก็ดีอย่างนะเราทำให้รู้จัก แกมากขึ้นแล้วรู้เบาะแสแกมากขึ้น รู้เบาะแสไอ้หมอผีสมิงอ่ะ จากแกมากขึ้นนะ เดี๋ยวมีข้าวเหนียวไก่ทอดไก่ไก่ทอดทุกคนเดี๋ยวนั่งกินข้าวเหนียวไก่ทอดที่นี่กัน
อืม
ชิวๆ ไม่รู้ว่าตอนนี้ <laughs> น้องชายผมยุ่งวุ่นวายแค่ไหนในเมืองลับแล แล้วก็ตอนนี้อย่างที่บอกฮะลาซูก็ เริ่มจะกินข้าวอะไรได้ละเริ่มไม่ค่อยมีปัญหาละเพราะว่าเริ่มยอมรับความจริงได้
อืม
บาลูก็เป็นห่วงลูกมากนะไปเฝ้ามองจดจ่อลูกทั้งวี่ทั้งวันเลยเพื่อให้ลูก ทำให้สิ่งที่ตัวเองทำลงไปรับผิดชอบนะ สิ่งที่ทำลงไป เป็นปกติของวัยรุ่นทุกคนนะโตมาต้องมีเรื่องแล้วเรื่องชกต่อยนะ ไม่เบาก็หนักกันนะ เมืองลับแลก็อย่างที่บอกฮะ มันมี ทั้งคนดีและคนไม่ดีนะ คนดีอยู่ก็เยอะคนไม่ดีก็แฝงตัวอยู่
พี่ครับ ลมไม่มีนะแต่ทำไมใบไม้มันดิ้นอย่างนี้นะ
อืมไม่มีลมสักแอะเลยใช่ไหมดิ้นแปลกๆมันมีอะไรขยับเลยนะ
ใบไม้ดิ้นเหมือนมีการเขย่าดูดิ
เคลื่อนไหว
ดูดิงงไหมพี่ดูตึงตึงตึงไม่มีลมนะ
นิ่งมาก
<laughs> ไม่รู้เกิดจากอะไรนะ
มีอะไรเดินผ่านมาเลย ไม่แน่นะทุกคนอย่างที่บอกในป่าเงี้ยเรามองไม่เห็นหรอกพวกสิ่งลี้ลับวิญญาณที่ยังอยู่ในป่านี้นะ
อืม
ที่ยังไม่ไปผุดไปเกิดตั้งแต่หลายสิบปีก่อนหลายร้อยปีก่อนเนี่ย เขาอาจจะวนเวียนที่นี่เพื่อรอไปผุดไปเกิด รอเวลา รอส่วนบุญก็ได้ทุกคนนะ
โอเคเดี๋ยวผมตั้งกล้องนั่งคุยกันดีกว่า เหนียวเหนียวไป
อืมแต่กูไม่ค่อยหิวหรอกมึงหิวยังไง มึงหิวมึงกินเลย
ไม่ค่อยอะไร
ให้พี่เห็นบรรยากาศเลย
หมูต้มเยอะนะที่นี่
หมดตัวหน่อยนะเพียบเลย สนุกลงพอมากเลย
อืมเสียงนกเพราะมากพี่
แต่วันนี้ได้มีโอกาสพาพี่ย้อนรอยมาที่นี่นะทุกคนย้อนอดีตเหมือนแบบพามาดูจุดที่เราเคยมากัน จุดที่เราเจอเรื่องแบบทั้งดีและไม่ดีทุกคนนะ ก็ได้มาดู
พี่
ฮะอะไร
เฮ้ย
เฮ้ยใครวะ เฮ้ยคุณคุ้นคุณคุ้นเฮ้ยลุงผีนี่
พี่พี่
มึงโจ้
พี่พี่
คนมังโจ้มามังโจ้ลุงผี
มองโจลุงเรื่องผีมาพี่พี่นะ
มึงโจ้เรียกเขาเลย ฮะ
โจใครนั่นแหละนี่มัน
หรือว่ามึงโจ้
ใครมาเลย นี่คนแรก
เริ่มดีเขาเลย
ฮะ นี่มันแทนฉลองเขาเลยเนี่ยโอ้แล้วเมื่อเรียนเอ๊ะ
มึงจะพูดเนี่ยแข่งอะไรเดี๋ยวสักอย่าง
เนี่ยเบอร์เนี่ย ฮะอะไรวะ
เขาบอกว่าเขาจะไปแล้วนะเขาพูดภาษากะเหรี่ยง
จะไปไหนอ่ะ
ดูดูแลกันดีๆนะก็ฝากดูแลคนที่อยู่ใกล้ๆด้วยอย่างเงี้ย ฝากช่วยเหลือคนอื่นด้วยพูดอย่างเงี้ย
คืออะไรอ่ะ
เรื่องนี้เขาแหละ
เนอะ
บอกว่า
คืออะไรอ่ะ
ถึงเวลาของเขาแล้วเขาจะไปที่เขาควรจะไปแล้วพูดอย่างเงี้ย
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวคืออะไรอ่ะ
แล้วตัวก็ได้
มันโจ้นมนี่เขาแล่
สวยยาว
นมนี่เขาแล่มันโจ้เดี๋ยวก่อนเอากูกำลังโจ้
บอกเขาหมดเวลาแล้วต้องไปแล้ว มุงโจ้
มันโจ้นี่เขาแล่
มุงโจ้
เอ้า เย้ยเข้าไปแล้วอ่ะ
มุงโจ้
เย้ยลงไปแล้วอ่ะ แล้วเขาพูดคืออะไรวะหมายความว่าอะไรวะ
ผมไม่รู้ตอนแรกผมตกใจที่เขาพูดคำว่า หมดเวลาของลุงแล้วลุงจะไปแล้วไปอยู่ที่ที่ลุงควรจะอยู่
ลุงไปไหนวะ
แล้วมันคือหมายความว่าคือคุณลุงแก
ไปไหนอะ
สั่งเสียเหรอทุกคน คือตกใจมากพี่ตอนนี้คือลุงแกเป็นอะไรกันแน่แล้วก็ ทำไมถึงพูดอย่างนี้ออกมา
เดี๋ยวก่อนนะ
เฮ้ยเมื่อกี้รู้สึกที่ลมพัดเมื่อกี้พออย่างนี้ป่าวะ
คือพี่ครับ
รู้สึกเหมือนใบไม้ขยับอะ
ผมไม่รู้ว่าที่ลุงเลี้ยงผีพูดอะ เป็นยังไงเป็นเพราะ
เมื่อกี้หายไปแบบว่าเหมือนว้าเข้าไปอีกอีกมิตินึงเลย
คืออะไร เขาบอกว่าเขามาลาเราเขาจะไปแล้วดูแลกันดีๆผมยิ่งอึ้งเลยเอ้ย ทำไมพูดอย่างเงี้ย
ไม่รู้ความจริงว่า
พูดเหมือนสั่งเสีย
ผมกลัวใครปลอมตัวเป็นแกเงี้ยถ้ามีเงี้ยแล้วก็มาหลอกให้เราตามไปหรือเปล่าเนี่ย
อะไรวะ
แกสั่งเสียแล้ววะหรือว่าไงวะ
ตอนนี้ผมยังไม่รู้ความจริงว่าคืออะไรนะ
ตอนนี้เป็นอย่างนี้ทุกคนนะผมตกใจมากที่แกบอกว่า
เราจะซื้อสั่งอะไรคิดก่อน
ลุงจะไปแล้ว ฝากดูแลกันดีๆ
ตกใจมาก
ลุงจะไปที่ที่ลุงควรจะไปเลยหมดเวลาของลุงแล้วพูดอย่างเงี้ย
อืม ตกใจมากพี่พี่
มันคืออะไรวะ
เดี๋ยวก่อนนะเดี๋ยวเดี๋ยวซื้อสั่งอะไรคิดก่อนนะ ซื้อสั่งทั้งแหวนให้ให้ให้กิจออกมาดูว่าออกมาหาเราว่าคืออะไร
แหวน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  ใช่ใช่ใช่ แหวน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 
ซื้อสายซื้อสายให้กิจดิ ถ้าเป็นเรื่องที่ไม่ดีก็คงจะเป็นเรื่องที่การสูญเสียยิ่งใหญ่มากพี่พี่ สงสารเนาะ
คุณลุงแกเคยผ่านเรื่องความตายมาครั้งหนึ่งนะ ที่แกกลับมาได้เพราะว่า รถแดช่วยแกไว้
ภรรยาเก่าไง
แต่ตอนนี้คุณลุงแกถึงเวลาจริงๆใช่ไหมที่แบบ ต้องไปจากเราอีกรอบนึงเหรอ
อย่าอย่าให้เป็นงั้นดิ อย่าให้เป็นงั้นดิไม่อยากให้เป็นงั้นเลย
ถ้าคนรับได้รับรู้ถึงผม ได้โปรดออกมาหาผมที อยากรู้ว่าน้องอยากรู้ว่าลุงเป็นผี เขาเป็นไรถึงมาสั่งเสียผม หรือว่าเป็นแค่ สิ่งที่ผมคิดไปเองกันหรือเปล่าหรือเป็นพวกสมิงแปลงกายหรือเปล่า ถ้ากินรับรู้กินออกมาหาเราทีนะครับผม สาธุ
พี่เขาทำให้เราใจหายมากเลยไม่รู้ว่าเป็นมายังไงนะแต่เขามาเมื่อมาสั่งเสียพี่
ไม่เอาไม่เอาอย่างนี้นะไม่เอาผมไม่อยากให้เกิดเรื่องราวอย่างนี้อีกคนลุงเลี้ยงผีต้องอยู่กับเราต่อไปดิ
ใช่
ไม่ควรเป็นอย่างนี้ทุกคนเพราะลุงเลี้ยงผีก็ช่วยคนลับแลไว้เยอะ
อืม
แล้วก็แกยังช่วยเขา
หนูว่าถึงเวลาของแกแล้ววะ
ช่วยคนป่าด้วย ไม่รู้ว่าถึงเวลาหรือเปล่าก็ไม่รู้แต่ว่าคนเราอ่ะมันก็จริงของเขาถ้าถึงเวลาก็คือต้องไปอ่ะ
ใช่อะ
ไม่มีใครอยู่อมตะคงกระพัน เสียงอะไรวะ
ไม่ตกมั้ง รู้ใครไม่แอบดูเราวะ
ไม่แน่ที่นี่เป็นพวก เล่นของก็เคยมาใส่ที่นี่นะพวกมนต์ดำอ่ะ ไม่พูดกลัวแล้วกูกลัวอย่างเดียวกลัวลุงผีจากไปจริงๆ
โอเคทุกคนเดี๋ยวผมจะอัปเดตให้ดูอีกทีเรื่อยๆไปพี่นะ